โอ้โห ขอให้มันออกก่อน ขอให้มันออกก่อน ขอดูเจ็ดใบหน่อย <laughs> โนโนเดี๋ยวมันเคลื่อน เจ็ดใบถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะผมได้ไปเลย สี่สี่สิบเจ็ดล้าน พูดเล่น พูดเล่นนี่แหละมันจะออกจริง ทุกคนอย่าลืมนะแปด แปดสองหกหก หกก็มีเก้าด้วย หกกับเก้า ตัวเดียวกัน ขอให้ลูกถูก <laughs> สา พูดเล่นเท่ากับถูกจริง อย่าลืม สองศูนย์ศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง อุ้ยผมก็ว่าอยู่ผมแสบๆอะไรลืม กระทะดาดผม แปดสองหกสวยนี่สองสองหกเลขที่บ้านผมเลยเลขที่บ้าน บ้านอยู่ในหมู่บ้านน่ะ อยู่บ้านยายอ่ะสองหก เลขออกพรุ่งนี้เหรอ เดี๋ยวโทรบอกแม่เขียวซื้อสองหกเลขที่บ้าน หกแปดสองตามมาสี่งวดแล้ว ขอให้ถูกครับลอตเตอรี่ <laughs> บ้านหลังเก่าเหรอใช่ครับ แปดสองหกเป็นเลขเป็นเลขคู่หมดเลย แปดสองก็คู่สองหกก็คู่ ยาหกกับเก้าแม่ถูกหก ชีวิตนอกว่าเทิน เจ็บพี่วัน สิบออกแน่สองหกแม่ซื้อไว้ห้าใบแล้วครับมา บ้านหลังใหม่ผมยังไม่รู้เลยเลขที่บ้านอะไร อ่อนแอแน่เลยไม่ได้ความเยอะมากไอคลิปออกอยากได้กำลังใจครับ อานายชอบร้องเพลง มีเก้าแน่ๆแหละแต่เก้ายัง เก้าสองสองเก้า แปดเก้าสามสี่ สี่สองห้าห้าแปดสามสี่หก กรุงเทพยังไม่หนาวเลย <laughs> มาหลายตัวแท้ ปิดแอร์ก่อน สองทุ่มสิบห้าเดี๋ยวผมลงไลน์นั้นทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็กลับมาแต่งหน้า พรุ่งนี้จะไปซื้อหน้าเซเว่น <laughs> เอาสามตัวไปเลย เมื่อไหร่จะถึงบ่ายสามสักทีเนี่ยบ่ายสามวันที่สิบหกอยากถึงละ วันนี้ขึ้นสามทุ่มครับ
เดี๋ยวแจรถ
แปดสองหก
หกกับเก้าตัวเดียวกัน เพราะวันที่พ่อไปบวงสรวงของ คายอ้อ อันนั้นหนึ่งหนึ่งแปดเก้า อันนี้สองแปดหก หกกับเก้าอาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้
แปดสองหกไม่ใช่แปด น้องพิมพ์ในบ้านมันมาเนาะไม่ใช่ เอาเหรอ <laughs> ไม่ไม่ดูไม่เป็นไรหรอกมันแก้ไม่ได้ เอ้า ลืมซื้อน้ำมาแล้ว ค่าแต่หลุดเลขไอ้สัส ลืมจอย อู้ เกือบเปียกแล้ว เขาเรียกว่าเทน้ำแบบมืออาชีพ อันนี้ก็บีบไม่ลงอีก ไม่หลายตัวครับ ถ้าทุกคนไม่เล่นเยอะ จริง ไม่หลายตัว มีแค่สามตัวแค่นี้
ฮะ
ปกติก็มันก็มีได้สามตัวน่ะ แล้วก็ไป ตีนั่นตีนี่
เข้าทางไหนเนี่ย
พูดก่อนทั้ง
เขาทั้งหน้า เขาทั้งหลังบ่ได้ เขาทั้งข้างบ่ได้ เขาได้แต่ทั้งหน้า
เออโอเค อันนี้ให้หน่อย
เธอมาก็อย่า
เดี๋ยวเราซาไต้หวันบ่
ตามอายุ
ยัง
อ่ะ
เอาไต้หวันบ่ซานม
บ่ ข้อยอิ่มข้าวแล้ว
กลับรถถึงทางบ่
กลับรถอิหยัง
ตอนมา กลับรถมองหน้างานผิดพูดได้โค้งกลับขึ้นไปพูดได้โค้งกลับขึ้นไปไหม
พ่อถอยหลังเอาเลย
รอ
<laughs>
สิบกว่าโล ไปซักผ้าแล้วบ่ายสองซักยี่สิบสี่โล
ใกล้ๆใช่ อยู่นี่บ่มีฮอดอิหยัง
เขาจม
นี่แหละข้อดีของเตารีดพกพาครับ แบบไอน้ำ แล้วผมมีที่อบ ที่อบแบบ ได้แค่ครั้งละห้าตัวก็อยู่บนรถ เวลาฉุกเฉิน รีดให้พ่อก่อนรีดให้พ่อก่อน จะมาแจ้งเตือนนี่ อันนี้มันยังแบบว่า ทำแทนทำแทนเตารีดได้แต่ว่า จะทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ขอบให้มันเป็นแบบแหลมๆอ่ะไม่ได้ มันยังพอแบบ ใช้ ทนก็ได้นิดหน่อย แบบทำให้เสื้อผ้าที่มีรอยยับ ไม่ให้ยับได้
อ้วนก็อ้วน